กราบสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้มาแบบแบกิวครับผมนี่มุดป่ามุดดงไปเลยครับผม ขาดเมื่อไหร่คือถากเก๊กล้อมผมครับท่าประจำ <laughs> อ่านี่ครับเป็นตาคู่ใจครับผมเท่ๆ โอ้ย <laughs> มันเป็นมุกครับผมเอาเอาเข้าแค่ครับเนี่ย แน่ไม่ทันถือครับผมนี่ครับผมเป็นตาคู่ใจครับผมผู้สาวรักผู้สาวหลงครับไปยากไปหมดผู้สาวเหี่ยวแตกนะครับเห็นท่านผู้ชมตานี่ นานเป็นจังได <coughs> ถ้าประจำครับผม ตาลามไงบ่ <laughs> โอเคนะครับรอดผมขอบคุณค่านะครับคนก็คิดที่ชีวิตอยากหากินข้าวใบกบนะครับเนาะมันทุกข์มันยากแสนเข็ญเหลือเกินครับผม นี่ครับเป็นตาเดอะแมทริกครับผม <laughs> โอ้เสียดายแล้ว เสียใจที่ครับเป็นตาครับ โอ้ผู้ใดมาหักขาเป็นตาผมนอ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 พอดีนั่งนี่ครับใส่ใส่กระเป๋ามืออาชีพมา <laughs> ตีไปตีมาเป็นตาขาหักโอ้ยน้ำตาสิ้นไหลครับผม <laughs> อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม กลขาครับโอ้ยมึงขาดขาดทุนแล้วครับนี่ขาดทุนขาดทุนเนี่ยอ่าวางไว้ก่อนนะครับผม ต่อไปที่การกลขานะครับผมกลขาไปส่งใจสุขครับผม โอ้ยมาตาเห็ดเห็ดแรงเห็ดหลวดครับว่าตั้งเงินมีรายได้ของกระเป๋านะครับเนาะอ่าบาทสิบบาทก็คือเงินที่เก่าก็มาขันแรกผมขอเจ๊กร้อยหน่อย <laughs> โอ้ยน้ำตาสีไหลโอเคครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไม่เป็นการเสียนาฬิกาโอ้ไม่เสียเวลาลุยครับผม นี่ อันนี้ โอ้เนาะ อันนี้ <laughs> อันนี้ค่าที่แม่ปลูกไว้นะครับแล้วสมัยมาเห็ดหน้าพี่กับนั้นครับผมนี่แหละมาโซหน้าพี่โอ้ชีวิตอยากเข้ากินข้าวใบกบ จะสาวสมัย I love you ครับผมมา โอ้ยเห็นนักสิเจ้าของฟาร์มหนูเลยครับผมจะมาไปทัวร์เด้อ นี่ครับก็ไปมันเนาะ โอ้นี่ครับผม อันนี้ยายสุกเราสั่งผมตั้งแต่สองเนาะผมไปขอผมไป ใคร <laughs> อยากได้แรงหาวคือผมเลยครับไปถามรวด <laughs> บังคับไปแล้วครับบังคับและขู่เข็นและขืนผมและขมขืนครับผมผมขืนเนาะ นี่ครับผมห้าบาทสิบบาทก็คือเงินเนาะครับเนาะในแต่ละวันปรัชญาผมคือมีไว้จริงนะครับมาคำไอ้ที่ผมใส่ประจำเนาะ ห้าบาทสิบในแต่ละมือเนี่ยเขาเนาะต้องมีเงินเข้าเข้ากระเป๋าครับจังได้เกิดหาวิธีใดก็สั่ง มีเงินเงินเอาเงินใหม่มาใส่ดีกว่าใส่เงินเก่าครับผมนี่ละ แต่ละมือผมต้องหาเงินเข้ากระเป๋าเจ้าที่ได้ห้าบาทสิบบาทก็ดีผมแต่ผมหาได้แล้วเจ้าเสียเพชรอย่างเรื่องของเจ้าเพราะว่าเจ้าหาได้แล้วเป็นเงินของเจ้าถูกต้องครับผมมาลุย อ่าครับผม นี่แม่ปลูกไว้ตั้งแต่โดนครับนี่ก็สมัยเพิ่นเฮ็ดนาไปกันนั่นครับนี่ เออเนาะ นี่ครับตากแดดตากลมพนมสองเต้านี่แหละครับอ่ะ ต้นนี้เลยครับค่าเจ้าของดอกที่สนใจเลย อ่า ผมลุย โอ้ยมาถูกยากให้กินข้าวใบกบ เดี๋ยวผม ห้าบาทสิบบาทจะก็คือเงินนะครับมาหาเอาเลยครับผมเอาทุกแนวเลย ประเภทประเภทหาเงินเดี๋ยวขายอะไรทุกแนวครับเพราะขายตัวกับหัวใจเขานี่เป็นไหนเราต้องไรเดี๋ยวนี่หนึ่งเมล็ด อ๋อนี่ครับเจ้าของชีวิตซ้ำหนุนชีวิตห่างๆนี่ครับผม ผมเสียดพี่ของห่างกับขายคนห่างผมก็คือขายกันที่ไปห่างๆผมเป็นไดโมครับผม กับพี่เวทจะบอกเลยเป็นว่าลิงรับเลยครับนี่ อ่านี่ผม โอ้สิลองเพลงสู่ฟังครับตั้งแต่บุญครับเราคือใจมุกประจำนะครับแต่ก่อนที่งานอยู่แกมมีขึ้นมาแล้วนี่ครับ ไม่เป็นนักร้องนะครับย่ามครับผม <laughs> โอ้ยนะ ไอ้บอกเขาเนาะ โอ้นี่ครับผม ห้อนกับห้อนกับเมื่อยกับเมื่อยต้องอดเอาครับมันได้เงินเนาะ ผม ธรรมดาผมนั่งค้าขึ้นทางผมว่าเป็นหัวสิผมบ้านเล่าจากบ้านหนาเล่าจากคู่เลยครับมือลำบากปันเนาะ อืม อืมนี่ผม อืม นี่ผมหนึ่งขาหัวขาผม ได้สุขครับลูกค้าประจำครับลูกค้าดีเด่นลูกค้า เค เอฟ ซี ไม่ใช่ลูกค้า วี ไอ พี ครับผมนี่ครับที่สุข นี่ครับผมนี่ค่าครับผม โอ้ยนี่ครับมึงเนี่ยช่วงบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่โมงนี่มันยังอยู่ครับอากาศร้อนตั้งแต่ดึกๆมาน้ำตอนเที่ยงครับเนาะ ตอนเที่ยงแดดร้อนเปรี้ยงปร้างครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะหันดีๆ เฮ้ยครับหาหมุนดีๆกัน โอ้เนาะ บังคับเราครับ <laughs> ถ้ามันตื่นแต่ที่กีตาร์รวยๆพะเพิ่นว่าฮึนะเอามามามา อ่าจัดการแล้วครับผมเนาะ จะได้ยังหาวขึ้นมาแล้วเนาะครับขาถ้าเพิ่นมาตั้งขี่กับอะไรครับอีดีเสียผมโลด ยางตำเลยครับ นี่ นี่ครับก้นขาครับผม อ่า ขาจะเป็นโอ้ขามันหอมดีครับนี่นี่ครับ ที่แม่ปลูกไว้ตั้งสมัยผมเรียนหน้านี่เนาะตอนนอนหน้าอยู่นะครับโอ้เนาะชีวิตลำบากอยู่ดี ไม่จะบอกครับผมบอกมาน้ำตาสิ้นไหลครับผม <laughs> น้ำตาจะไหลที่มาครับน้ำตาจะไหลครับผมสี่สิบบาทครับขาดบ่จนไม่ขาดใจครับสาวๆ ครับผม ต้นไปเรื่อยๆครับโอ้ย ก็มีคนถามว่าอ้าวคือบอกเป็นแต่ผมก็ไม่เข้าใจกันครับว่าสมัยก่อนเพื่อนต้อง พิจารณาตีปากว่าคือบอกเป็นแท้นั่นล่ะ นี่ครับผม โอ้ย ผมเศร้ากับไปห่างมูครับหมู่บ้านห่างมือตัวนึงนี่ครับคนดวงดีไปไปให้ไปขี่กับพ่อเห็ดเข้ามานะครับเนาะที่กันผมนี่ล่ะ นี่ผม ถึงเมล็ด โอ้เหี้ยแตกเหี้ยแตกผม เอาสุยางสุยางขับไปอะไรเงี้ยที่บ้านล่ะ โอ้โหนี่หัวครับ ก้นไปเลยครับก้นเขาก้นไปเลยครับก้นไปหลดบัดต้นไม้มันกระโปงไหมครับครับบ่เขาต้องเพื่อว่าย้อนหรอกนะครับเนาะ นี่ผม อ่าเดี๋ยวเขาตัวเป็นนี่ทากิโล เดี๋ยวผม อ่า นี่ผม ไปเรื่อยๆไปรถไถโอ่งครับผม อืมอืม นี่ครับผม ต้นขาครับผม นี่ โอ้ยเนาะ สิว่าจังไดนะครับเนาะ ว่าแต่ว่าอืมก็สิว่ากันนะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้ก็สิมากับเขาก็ตื่นใหม่ๆหน้าตาว่าหน้าดำคำเครียดก็ทำงานหน้าหน้าหน้าแลหน้าดำก็ทำงานนะครับเนาะ <sighs> บ่ได้ล้างหน้าครับมัน นอนเป็นนอนพักผ่อนครับมันอากาศมันร้อนเนาะก็เลยเข้าห่มจักหน่อย เลยเขาตื่นขึ้นมาแม่มคุณยายสุขสั่งค่าตัวนี้ว่าซั่นดอกเราก็เลยพุ่งไปครับพุ่งจากพุ่งจากนะครับ เดี๋ยว อย่าผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องขายของนะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเอามือนู่นนี่โอ้ยจางขี้คอบอกนะครับอีนี้เสียผมรวด ถ้าผู้ใดสั่งครับเป็นไปแลนต่ำเลยครับอีนี้นี่ล่ะ อ่า ที่แถมคุณยายสุขจังน้อยครับมื้อนี้เพิ่นว่า แถมตักเสียแน่เพิ่นนะ โอ้ยนี่ตัวกับหัวใจเอามาสิบอกเพิ่นอยู่ไหนครับดีเด็ดได้ค่ารถผม นี่ครับผม ขายได้ขายหมดครับผมขายขายแต่ตัวกับหัวใจครับผม นี่ครับฮะ โอ้ยขายแม่ปรับปลูกไว้แล้วครับเนาะ แต่ต้องห้องบ่กวนเราก็พูดกับกวนก็บ่ได้ว่านะครับแต่ว่าตักแค่เห็น <laughs> บ่แม่นครับกวนได้กวนได้กวนกวนเอาไปกินครับแต่ว่ากวนให้ใครก็ให้บ่ได้ครับมื้อนี้ เอาพอไปกินเป็นหยังได้อยู่ นี่ครับผม นี่หอมครับ อันนี้ผมจะปลูกไว้เนาะ ฝังไว้จังได๋เกิดครับเพราะว่าผมเพชรนั่นก็เกิดเนาะ <coughs> จังว่าล่ะคนดวงที่ไปขี่กับพ่อเฮ็ดครับผม I love you ครับผมนี่ ดับเบิลช็อตแล้วมันจอนี่ครับผม นี่ครับขาครับผม อ่าแต่ว่าเสียใจครับเป็นตาขาหักครับโอ้เดี๋ยว ตาสีไหลครับผม เออแต่ละตัวของเนาะ ที่ผมคืออาภัพเถอะครับเนาะ นี่ครับผม ชีวิตรำเค็ญครับผมหนึ่งเมล็ด อ่าเดี๋ยวผมจะเอาก้นไปเพื่อถอกินน้ำกันเอาไปลวกกินตำเอาไปลวกกินกับแก้วครับโอ้ขักเลย <coughs> I love you แล้ว <coughs> I love you I love you <laughs> อ่าผมเป็นคนขี้เล่นครับแต่ไม่ยอมเล่นขี้ครับผมเก็บไปเรื่อยๆนี่ โอ้เนาะ โอ้ชีวิตผมเนาะ อืมครับอืม ขาดขาดแน่กันเป็นขาดสักคนหลุดใจนะครับนะบุญแล้วล่ะ ครับผม อ่ะมันจะมากัน นำไป โอ้ น่าสักมือเป็นต้องเป็นของเขาครับผม อืม ผมจะค่อยย้ำเสมอครับย้ำบทความพยายามรวยครับผม <laughs> พยายามไปเรื่อยมันบุเรื่อยกับสร้างตามต้องเบิดความพยายาม <laughs> มันบุเรื่อยกับสร้างพยายามไปเลยครับผม <laughs> นี่ครับผม ได้ยินไหมวัยรุ่นเอ่อวัยรุ่นฟันน้ำนมเพราะว่าเนาะ อันนี้ครับผม นี่ นี่โอ้งามงามครับงามงามนี่ นอแดงนี่คือนอคานอตรดนอคาครับผม นี่ฮะ อย่าหมดความพยายามรวยครับผมพยายามต่อไปครับมันเป็นรวยกับสร้างสร้างเขาอย่าเบิดความพยายาม ผมก็พยายามอยู่มันได้สักได้กับมันบ่รวยกับเจ๊อะไรก็พยายามไปเลยครับผม ผมเชื่อว่าสักวันคุณต้องทำได้ นี่ครับผม <coughs> นี่ครับผม เป็นไงครับเป็นสเต็กอะเก๊กมุกสาว นี่ล่ะ เดี๋ยวผมเตะกาทวนๆกับมันข่อยละนี่นะครับนี่ ครับผม โอ้ยเหงื่อไหลไข่ย้อยครับผมน้ำแตกน้ำแตก อ่า นี่ครับผมมันอยู่ประมาณนี้ครับผมก้นไว้ ข้าที่ผมว่ามันหอมบักคักหอมที่สุดในโลกครับเนี่ย พอมันเป็นข้า <laughs> พอเป็นข้าผมบอกขึ้นนะว่า ให้แม่เราปลูกไปหาครับนี่ปลูกไปก็โดนสมัยเฮ็ดหน้าคือว่านะครับเนาะ หนึ่งเมล็ดครับผม ก้นไปเลยจะได้มันก็เกิดไม่ก็เขาก้นออกมันเป็นอะไรมันก็ก้นมาหลายเถียวนะครับก้นออกอย่างหลายเด้ มันก็เกิดไม่เก่า มันปล่อยไว้กับบ่ได้ขายครับหาละหาหมองขายเลย อืม เออ นี่ครับผม นำลงไปนำของลงไป <laughs> นำค่าครับผมไม่นำของโอ้นำของภรรยาไข่เนาะ ผม บอยการแต่งตัวจะมันจะเบาถึงครับผม นี่ครับหนึ่งเมล็ด อ่า เดี๋ยวครับเอามองเห็นเบิดก่อน เฮียแตกเฮียแตกไปแต่เหยียดเยี่ยวผมผู้ชมว่า <laughs> อย่าเหยียดเยี่ยวผมนะครับไม่ดีหรอก นี่ผม นี่ นี่ครับผม เฮ็ดไปก้นไปเรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆขึ้นรถไข่อุ้มเข้ามาเนาะ อะไรงามมางามก่อนพิจารณาครับ เป็นย่ายสุกนี่ เอาเบิดละยายสุก ว่าผมหายแล้วเนาะยายสุกเนาะ นี่ครับผม อ่าผมสมมติว่าเป็นอันนี้ก็นะครับลองลองกำกำมาก่อน มันจะยังไง กำหน่อยกำไง สิแถมไหมครับนี่สิแถมสิแถมไหม คุณยายสุขคนสวยครับผม นี่ครับนี่ หนึ่งคาหนึ่งค่าหนึ่งคามาเลยครับผม ผมสมมุติเนาะ เราไปเล่นบักสมมุติกันดีกว่า โอ้ นี่ครับผม โอ้เหียแตกเหียแตกน้ำแตกน้ำแตนเข้ามานะครับเนาะ เฮ้ยนี่ครับลมคูชีผม ร่มไม้ครับนี่จ้าเอผู้สาวสักหน่อยครับผม อ่าผมสมมุตินะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหนึ่ง ผมจะขายอยู่ครับสามกรัมสิบบาทครับผมในนี้หน่อยเอาเบิร์ดครับผม อย่าไปตีอย่าไปอย่าไปฮิอย่าไปฮินะ พวกนี้ครับแดดแดดร้อนเปรี้ยงป้างครับผม นี่ครับน้อง อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกรัมครับผมหนึ่งกรัมห้าหนึ่งกรัมสามกรัมสิบนะครับเนาะ ราคาส่งไม่ขาดครับผม สองกรัม สามกรัมครับผมนี่สามกรัม สามกรัมนี่สิบบาทครับนี่สิบบาท หนึ่ง สอง นี่หนึ่งกรัม อีกสองกรัมเนาะหนึ่งกรัม หนึ่ง สอง สองครับนี่ สอง หนึ่ง สอง นี่ครับยี่สิบบาทครับผมยี่สิบบาทแล้วก็ หนึ่ง ใช่แล้วก็ยี่สิบเนาะ หนึ่ง <laughs> เส้นนอกไปนะ นี่สอง สองกรัม สามกรัม สามกรัมครับผม สามกรัมสามสิบ ขาดสิบบาทครับผม หนึ่ง สอง เอาไปเลยครับจะเรียกงานครับจะเรียกเอาเลยครับจะไปจะไปเกียงหาบาทสิบบาท หนึ่ง สอง สามผมนี่สี่สิบบาทครับผม อันนี้ผมจีแถมไม่ได้บาทเนี่ย อันนี้ไม่ยี่แม่กินก็ไปหลูกยี่แม่กิน อันนี้ผมจีแถมนะครับเนาะแถมมันไป เพิ่นแถมเขาแถมเพิ่นเพิ่นก็ซื้อเขาตลอดแล้วครับเนาะต้องบ่แม่นได้อยู่สุเปลี่ยนใจดูเลยให้ไปตามเพิ่นจะได้ขายได้ครับบ่ไปตามบ่ได้ขายเป็นเด็ดขาด แต่ก่อนซื้อน้อยผมบ่ให้ครับผมให้บังคับให้เอาได้หลาย อีกสิบบาทอันนี้คือการแถมนะครับเนาะ คุณยายสุขครับคุณยายสุข ถ้าบอกพวกเอานี้แล้วให้พร้อมแล้วคุณแล้วล่ะผมแม่ครับคุณยายสุขใจดีครับผม ตัวยังกระเสียตัวดำมิจะเพิ่นตัวผมละ ครับผม นี่ครับผมไปละ ราคามิตรภาพไปก็ตุ่มยังมากไม่กินยังมากไม่กินยังไรครับผม ก็ไม่ขายอะไรใครเอาขายราคามิตรภาพครับ นี่แถมครับเนี่ยแถม โอเคครับผม <coughs> สวัสดีผีจับหัวครับผม